สวัสดีค่ะ เปิดคฤหาสน์หลังใหม่ มดดำ คชาภา แจ็คแฟนฉันอึ้ง แค่โซฟาก็ซื้อรถได้หลายคัน มดดำ คชาภา ตันเจริญ พิธีกรฝีปากแม่ เจ้าของตำแหน่งแฉตัวแม่ เปิดบ้านหรูริมน้ำ จังหวัดนนทบุรี เพื่อรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อสุชาติ ตันเจริญ งานนี้นอกจากครอบครัว พี่น้อง ลูกหลานแล้ว ก็ยังมีเพื่อนคนสนิทของมดดำในวงการบันเทิงมาร่วมด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ แจ็คแฟนฉัน ที่ขอพาแฟนๆของพิธีกรตัวแม่ ไปชมบรรยากาศของบ้านหรู ที่ต้องใช้คำนิยามว่า คฤหาสน์ เพราะอลังการงานสร้างขั้นสุด ซึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดคงหนีไม่พ้นบริเวณห้องรับแขก ที่มดดำ คชาภา ลงทุนควักกระเป๋าซื้อโซฟาหรูแบรนด์โปรด เวอร์ซาเช่ มาใช้แบบยกเซ็ต จนแจ็คแฟนฉันที่ได้เห็นต้องออกปากแซวเลยว่า เวอร์ซาเช่ เวอร์ซาเช่ทั้งเซ็ตเลยอะ ซื้อรถได้หลายคัน และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ